ความผิดคนอื่น มันเห็นได้ง่ายอีหลี แต่ความผิดเจ้าของนี่ บ่เคยเห็นเลยแม่นบ่
เอาตาดำพลิกกลับมาแนมเจ้าของก็คือการหันกลับมาแก้เงื่อนของเรา ตั้งศีลขึ้นมาปกป้อง เศร้าเกี่ยวของไปเพื่อผู้อื่นนั่นน่ะคือการที่เรากำลังแก้เงื่อนของเรา มันก็จะ เจริญขึ้นทั้งเราและเขา ถ้าเรามองไม่เห็นว่าตนผิดชีวิตก็โง่ไปอีกนานแสนนานนั่นน่ะสรุปธรรมหลวงปู่ แต่ถ้าเรามองเห็นว่าตนผิด ชีวิตก็มีปัญญาไปนานแสนนานชั่วกับชั่วกัน ถ้าเรามองเห็นว่าตนผิดแล้วแก้ไข นะชีวิตเราก็จะมีปัญญา ไปอีกนานแสนนานเหมือนกัน แม้เราไม่รีบทำประโยชน์ท่านแต่เรารีบทำประโยชน์ตน คุณจะได้ประโยชน์ท่านอัตโนมัติ เพราะมันคือหนึ่งเดียวธรรมะสองมันรวมกันเป็นหนึ่ง คุณทำประโยชน์ตนให้คนอื่นเห็น นั่นแหละคุณกำลังทำประโยชน์ท่านคุณกำลังช่วยเขา เลย ตรงๆเลยไม่ต้องแผ่เมตตา แบบท่องอ่ะแต่แผ่เมตตาแบบทำ นั่นแหละคุณจะสังเกตว่ารอบคนรอบข้างคุณเปลี่ยน เพราะคุณเปลี่ยน ขึ้น เนี่ยพวกเราทำงานสำเร็จแล้วนะ จงรักษาเหมือนที่หลวงปู่บอกไว้จงรักษา ความถูกต้องถูกตรงในสิ่งที่พุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ถ่ายทอด ไว้ นั่นแหละคือการ รักษา เขาเรียกว่าทำบำรุงศาสนาสืบสานศาสนาให้อยู่ต่อในตัวพวกเราเนี่ย นั่นน่ะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเราเป็นเนื้อของพุทธะ แม้ไม่ใช่ญาติ แต่ว่าตั้งใจลดกิเลสก็เป็นเนื้อของพุทธะ นะ แต่แม้เป็นญาติแต่ไม่ตั้งใจลดกิเลสก็ไม่ใช่เนื้อของท่าน ดังนั้นเราเป็นเนื้อแท้ของพุทธะ เราไปที่ไหน ศาสนาอยู่กับเรา เห็นไหม ศาสนาก็จะอยู่กับเรา เนี่ยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นั่นน่ะพุทธเจ้าก็อยู่ในเราพระโพธิสัตว์ก็อยู่ในเรา ดังนั้นเราไปที่ไหนที่ไหนที่ไหน ยิ่งจิตที่เป็นโพธิสัตว์สูงเท่าไหร่มีเอากิเลสออกได้มากเท่าไหร่มากเท่าไหร่ ก็จะเป็นโพธิสัตว์ที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติได้มากขึ้นเท่านั้นเท่านั้น พวกเราอย่าไปดูถูกตัวเองนะว่าตัวเอง เสื่อมหรือไม่มีดีอะไร พุทธเจ้าอยู่ในเรา ในส่วนที่เราลดกิเลสได้ ในส่วนที่เราบรรลุธรรมได้ นั่นน่ะพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์อยู่ในเรา แต่ในส่วนที่เรายังทำไม่ได้ เรามีแรงของพระเจ้าของพระโพธิสัตว์อยู่ในเราแล้วนี่ เราก็ตั้งใจต่อ ก็ไปปราบมารในส่วนที่เหลือ นั่นน่ะเราก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณว่ามันง่ายไหมล่ะที่จะมาเอาภาระหมู่จะเข้ามาฟังหมู่เพราะถ้ากิเลสมันเป็นตัวสั่งการอยู่อ่ะ มันก็จะคิดออกนอกหมู่ฉันอยู่คนเดียวฉันทำคนเดียวถึงแม้ฉันอยู่ในหมู่ฉันก็ไม่ได้สนใจหมู่ฉันทำอะไรฉันอยากทำอะไรก็ทำไป มันง่ายที่ไหนเรากิเลส พุทธเจ้าจึงต้องให้มาขยันทำเหตุแห่งวิมุตติห้าถ้าใครไม่ได้ทำเหตุแห่งวิมุตติห้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่พี่นายพูด อยู่ในหมู่นั่นแหละ แต่ให้มาเข้าคุยมาสนทนามาพูดคุยกิเลสเข้ามาไม่ได้เพราะกิเลสมันเป็นตัว control เขาอยู่ มันนั่นแหละเขาเรียกว่าติดแป้น นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าเราตอนที่เราจะออกนอกหมู่ เราเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เอาตาดำพลิกกลับมาแนมเจ้าของตั้งศีลขึ้นมาปกป้องเจ้าเกี่ยวของไปเพื่อผู้อื่น เอาตาดำพลิกกลับมาแนมเจ้าของตั้งศีลขึ้นมาปกป้องเจ้าเกี่ยวของไปเพื่อผู้อื่น